สวัสดีเพื่อนๆชาว The Rock of the Thing นะครับกลับมากับ HDK กันแล้วนะครับ ก็คือ ผมเต้ยนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนแนะนำ อะไรอะ แนะนำเซิร์ฟเคาน์เตอร์นะฮะ เคาน์เตอร์ 4TH นะฮะ เดี๋ยว พิมพ์เข้าไปเลย เข้าไปเขียนแค่ 4TH แค่นี้ แล้วก็กด Enter เนี่ยฮะ ดาวน์โหลดเข้าไป เดี๋ยวผมจะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างให้ก็ได้นะฮะ เข้าไปในนี้ แล้วเราก็เซฟไว้ปั๊บ ถ้ามันได้แล้วมันก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้ ให้กดรันเข้าไป ภาษาไทย นะฮะแป๊บนึง ไปถัดไปถัดไปอย่างเงี้ยเลยติดตั้ง นะฮะ ก็ปลดดูให้เข้าใจกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะ เล่นไม่ได้ มันจะรีเครื่องเอง ก็อย่ามาด่าผมแล้วกันนะฮะ รอสักครู่ครับ No เนี่ยครับ รูปผม อันนี้ผมไม่ได้ หลอกเลยครับ เนี่ยครับ รูปผมจริงๆ กาออกเลย เมื่อเนี่ยครับ มันก็จะเกิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวคัดก่อนนะครับ